กลุ่มเราขอนำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Hyperloop Technology ซึ่งจะมาแก้ปัญหาเรื่องของการคมนาคมของประเทศไทยนี่แหละนะครับทำไมผมถึงเลือกในการแก้ปัญหาระบบการคมนาคมนี้นะครับ ผมต้องพูดก่อนว่าระบบการคมนาคมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อประเทศใช่ไหมครับ ทั้งในด้านของเศรษฐกิจ ด้านสังคม แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อม ถ้าประเทศเนี่ยนะครับมีระบบการคมนาคม การขนส่งที่มันมีประสิทธิภาพครับ มีความปลอดภัย มีความน่าเชื่อถือ และมีต้นทุนที่ประหยัดเนี่ย ผมเชื่อว่านี่แหละมันเป็นส่วนสำคัญในการแข่งขันทางธุรกิจของประเทศนะฮะ แล้วก็เป็นการเสริมสร้างการพัฒนาเมืองแล้วก็สังคมเมืองไทยเนี่ยอย่างเป็นระบบ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าระบบการขนส่งของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยประสบปัญหาก็คือว่าปริมาณรถยนต์ เมื่อเทียบกับสัดส่วนถนนที่สามารถรองรับได้นะครับ กล่าวคือปริมาณถนนที่กรุงเทพเนี่ยสามารถรับรถที่มันมีตามท้องถนนได้เนี่ยประมาณ 1.5 ล้านคัน แต่รถยนต์ในกรุงเทพเนี่ยกลับมีถึง 9.7 ล้านคัน การใช้รถมากเพียงนี้นะฮะก่อให้เกิดการค่าเสียเวลาแน่นอนละเกิดค่าเสียเวลาเป็นจำนวน 90 ชั่วโมงต่อปี แล้วก็ยังเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมและทำลายสุขภาพต่อประชาชนอีกด้วย ผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยกรุงเทพคนในกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เป็นที่ทราบกันดี แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียวครับ แต่มันเกิดขึ้นตามจังหวัดต่างๆ เพราะฉะนั้นครับ Hyperloop จะไม่ได้ถูกสร้างแค่ในกรุงเทพ แต่จะถูกสร้างไปทั่วราชอาณาจักรไทยเรา ทีนี้นะครับเราลองมาดูเรื่องของแนวทางการพัฒนา Hyperloop กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Hyperloop เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Hyperloop มันคือระบบการขนส่งแบบใหม่ ที่เกิดจากการคิดค้น เกิดจากการพัฒนาแนวทางในการขนส่ง ให้มันมีความสะดวกสบาย มีความรวดเร็วในการเดินทาง มีความปลอดภัย แล้วก็ไร้มลพิษด้วยนะครับ ซึ่งก็นับได้ว่าระบบนี้เนี่ยมันตรงกับความมุ่งหวังของเมืองใหญ่ทั่วโลกที่ต้องการพัฒนาระบบการขนส่งสาธารณะที่มันมีความรวดเร็วแล้วก็ราคาไม่แพง ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีแนวคิดนี้เช่นเดียวกันนะฮะที่จะมาลดปัญหาเรื่องของการคมนาคมที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องของรายละเอียด Hyperloop กันบ้างนะครับ Hyperloop เนี่ยจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักที่สำคัญเลยเนี่ยนั่นก็คือท่อแรงดันต่ำแล้วก็แคปซูลโดยสารที่สามารถพัฒนาวิ่งได้ทั้งความเร็วสูง แล้วก็ความเร็วต่ำตลอดทั้งแนวท่อนะครับ ตัวแคปซูลเองนะครับจะถูกพยุงไว้ด้วยความดันอากาศ และก็ระบบแอโรไดนามิกทำให้ทรงตัวได้โดยที่ไม่เกิดการกระทบกระแทกกับผนังของท่อส่งแรงดันต่ำเลยนะครับ ซึ่งตัวแคปซูลโดยสารนี้นะครับจะเร่งความเร็วด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งติดไปตลอดทั้งแนวท่อ จนถึงปลายทางเลยก็ว่าได้เอาพูดกันง่ายๆเลยนะครับว่าเจ้าตัว Hyperloop นี้นะครับมันสามารถลอยได้เมื่ออยู่ในท่อสุญญากาศนี้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นอีกประการหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ Hyperloop เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าหากพูดถึงความเร็วนะครับ เราสามารถคาดกันว่าความเร็วของ Hyperloop นี้จะอยู่ที่ 1,126 กิโลเมตร ซึ่งถ้าลองเทียบกันเล่นนะครับ เราสามารถใช้ Hyperloop เดินทางจากกรุงเทพไปยังจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ใช้เวลาไม่เกิน 35 นาทีเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าเทียบกับความเร็วระดับนี้แล้วนะฮะ มันเทียบได้ว่ามันพอๆกับความเร็วเสียงในอากาศเลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้ครับเราลองมาดูเกี่ยวกับรายละเอียดของเจ้าตัว Hyperloop แบบคร่าวๆกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าส่วนประกอบของ Hyperloop หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ 1ก็คือตัวของท่อสุญญากาศ แล้วก็2ก็คือแคปซูลโดยสารนะครับ หรือเราเรียกว่า pod ก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว pod เนี่ยจะถูกเคลื่อนที่ผ่านทางท่อสุญญากาศนี้นะครับ ซึ่งท่อสุญญากาศรถไฟฟ้านี้นะครับ สามารถสร้างได้ทั้ง พื้นดินหรือว่าอยู่ใต้พื้นดินก็ว่าได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าท่อสุญญากาศนั้นเนี่ย มันไม่มีอากาศอยู่เลย สิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้ความต้านทานของอากาศมันน้อยมาก จึงทำให้ตัว pod เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไวมากขึ้น ซึ่งมันก็แตกต่างจากพวกรถไฟฟ้า BTS หรือ MRT นะฮะที่มันไม่มีท่อสุญญากาศในการเป็นช่องทางในการขับเคลื่อน ซึ่งแน่นอนว่าพวกรถไฟฟ้า BTS แล้วก็ MRT เนี่ยจะต้องเจอกับแรงต้านทานของอากาศมากพอสมควร จึงส่งผลให้ความเร็วที่ได้จากรถไฟฟ้าประเภทนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้า Hyperloop ทีนี้เนี่ยเราอาจจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะครับ Hyperloop นะครับจะมีระบบหนึ่งที่สามารถเอาพลังงานที่ได้จากการเบรกเนี่ยนำมาแปรสภาพให้เป็นพลังงานที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าเนี่ยเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานไปอีกแบบหนึ่งสำหรับเรื่องของการเร่งความเร็วของรถไฟฟ้า Hyperloop นี้นะครับก็จะเป็นการใช้มอเตอร์ไฟฟ้านี่แหละในการเร่งความเร็ว แต่มอเตอร์นี้นะครับจะไม่ได้ติดอยู่กับตัวรถไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ เพื่อเป็นการลดน้ำหนักด้วยแหละ ก็เลยต้องจำเป็นต้องถอดออกจากตัวรถไฟ แต่มอเตอร์นะครับจะถูกติดอยู่ตามจุดต่างๆของเส้นทางในทุกๆ110 กิโลเมตรแทน ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องของสถานีรถไฟฟ้า Hyperloop กันบ้างนะครับ โดยรถไฟฟ้า Hyperloop นี้นะครับจะถูกจัดการวิ่งเฉพาะในประเทศก่อนเท่านั้น ซึ่งจะเป็นการวิ่งผ่านทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ โดยที่สถานีนะครับจะถูกจัดตั้งในจังหวัดใหญ่ๆ แล้วก็จังหวัดนั้นเนี่ยจะเป็นเสมือนกับจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางในด้านต่างๆ อย่างเช่นภาคกลางนะครับ สถานีก็จะถูกตั้งที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็เป็นสถานีหลักเลยนะครับ ภาคเหนือก็จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนภาคใต้นะครับก็จะเริ่มที่จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งจังหวัดชุมพรนี้ก็เป็นเสมือนกับสถานีชุมทางที่แยกไประหว่างจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดสงขลา ทีนี้ครับเราลองมาดูเกี่ยวกับงบประมาณและก็ค่าโดยสารกันบ้างครับ ต้นทุนจะบอกว่าต้นทุนในการสร้างเนี่ยนะฮะจะมีราคาที่ถูกกว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งอยู่ที่ 27 ล้านบาทต่อกิโลเมตรนะครับ ในขณะที่รถไฟ Hyperloop เนี่ยคาดว่าจะสร้างเนี่ยราวๆประมาณ 598 ล้านบาทต่อกิโลเมตรนะฮะซึ่งทางเราก็จะมีเกี่ยวกับนโยบายในการเก็บค่าโดยสารตลอดเส้นทางที่ไม่เกิน 200 บาทนะครับ ยกเว้นกรณีของพวกจำพวกเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะฮะจะจ่ายได้ไม่เกิน 150 บาท ฉะนั้นครับเชื่อว่ารัฐบาลจะต้องหาแนวร่วมให้เอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมในโครงการครั้งนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงเกินไป ส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับตารางการเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างรถไฟธรรมดา รถไฟ BTS เครื่องบินรถทัวร์รถไฟฟ้า Hyperloop ที่ทางกลุ่มเราเนี่ยนะฮะได้ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบระหว่างราคาระยะเวลาการก่อมลพิษ และก็การเกิดอุบัติเหตุการกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งตารางเปรียบเทียบที่ทางกลุ่มเราได้ทำมานี้นะครับก็มันก็แสดงให้เห็นว่าทางรถไฟฟ้า Hyperloop นี้มันก็มีความสะดวก มีความรวดเร็ว แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าจำพวกรถไฟธรรมดารถ BTS เครื่องบินหรือว่ารถทัวร์ด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้อย่างสุดท้ายนะครับ เราลองมาดูเกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็การส่งผลต่อประเทศกันบ้างนะครับ ประโยชน์ของ Hyperloop นี้แน่ๆเลยก็คือการลดระยะเวลาในการเดินทาง แล้วก็การขนส่งสินค้านะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องบินเนี่ยก็ถือว่าเร็วกว่า 2 เท่าเลยนะครับ แล้วก็เร็วกว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยถึง 3 เท่า ลดปัญหาเกี่ยวกับรถติดนะครับ ทนต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ มีการใช้กระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ การใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการช่วยลดมลพิษไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีการขนส่งสินค้าที่ สะดวกแล้วก็คล่องตัว มีการช่วยเสริมสร้างอาชีพนะครับ แล้วก็มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับ ซึ่งเทคโนโลยี Hyperloop ยังสามารถที่จะสร้างงานได้อีกหลายตำแหน่ง แล้วก็ไทยเองเนี่ยก็มีศักยภาพมากพอในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็เส้นทางในไทยเนี่ยนะครับก็เหมาะสมแก่การสร้าง Hyperloop มากนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ เชียงใหม่กรุงเทพหรือภูเก็ตอะไรประมาณนี้ครับผมเชื่อว่าจังหวัดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่คนต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจในการไปเที่ยว ผมเชื่อว่าถ้ามี Hyperloop เนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นนวัตกรรมของกลุ่มเรานะฮะที่อยากนำเสนอ ซึ่งไอ้นวัตกรรมนี้นอกจากมีการแก้ปัญหาเรื่องของการคมนาคมได้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนนะฮะทางต่างชาติเข้ามากขึ้นการเที่ยวของพวกชาวต่างชาติ ชาวจีน ชาวยุโรปเนี่ยก็เป็นกระแสที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ถ้าสมมติว่าทางประเทศไทยของเรา มีการสร้างเจ้าตัวเทคโนโลยีนี้เข้ามาจริงๆ ผมเชื่อว่าประเทศไทยของเราจะมีการพัฒนาอย่างมั่งคั่งยั่งยืนได้แน่นอนครับ